สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ในพี่สาก็พามากินแกงส้มเด้อค่ะมีทั้งปูม้ามีทั้งไอ ปลาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็ข้าวก็มีด้วย ไข่กุ้งเด้อค่ะพี่สาโรยกับไข่กุ้งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่เด้อค่ะไข่กุ้งนะคะ สาโรยด้วยไข่กุ้งนำ มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าในก่อนที่กินพี่สาต้องขอขอบอกขอบใจขอบพระคุณ FC เก่า FC ใหม่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel ด้วยค่ะเนาะ แล้วก็ FC ใหม่ที่เขามาด้วยค่ะถ้าพี่สาบ่ทันเข้าไปเดี๋ยวพี่สาจะเข้าไปด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันเด้อ ว่าที่พี่สาบ่ทันเข้าไปด้วยค่ะเดี๋ยวพี่สาจะตามเข้าไปแบบ ให้เร็วที่สุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่าพี่สาต้องเฮ็ดงานเนาะ แล้วก็ถ้าพี่สาตอบคอมเมนต์ช้าก็แปลว่าพี่สาเฮ็ดงานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่าพี่สาต้อง เฮ็ดงานทั้งเช้าทั้งแลงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอเคเนาะจังไดก็มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ซ้ำหมักไงเด้อค่ะ คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าถ้วยก็ใหญ่ก็โตพี่สาเด้อค่ะ เห็นจังซี่ก็ยังน้อยๆเด้อค่ะเขาเด้อค่ะ แต่ซ้ำหมักเอฟ <laughs> อันนี้ เป็นปลาทะเลบ้านเฮาเนาะเขาเรียกว่าปลาหางเหลืองมันบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋า มีหยังก็ใส่หมดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทั้งปลาทั้งปูทั้ง กุ้งอะละ <laughs> ใส่ให้หมดเด้อค่ะ แซ่บเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินก่อนไปเฮ็ดงานเด้อพี่สาหิวข้าวแฮง กั้งไหลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บ ขอนั่งขัดสมาธิด้วยค่ะ พี่สาแกงใส่หมักหุ่งด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกงส้มใส่หมักหุ่งด้วยค่ะ แกงหม้อบักใหญ่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง แกงไว้เฮ็ดงานมื้ออื่นพร้อมเนาะห่อข้าวไปเฮ็ดงาน แซ่บ แซ่บเด้อค่ะ ใส่มือ บ้านเฮาเราจะแกงใส่ปูนาเนาะ ทั้งปลาทั้งปูนาทั้งไอ้แมงละง่ำเด้อค่ะโอ้ยแกงใส่ปนกันแซ่บเด้อค่ะ อันนี้ปูนามันไม่ต้องใส่ปูม้าแล้วค่ะ แซ่บ ไม่ยองตัวเองนะคะแซ่บอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกงส้มลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ มื้อนี้สามีไปเฮ็ดโต๊ะมาให้ใหม่เด้อค่ะ แม่นไอ้นี่โต๊ะอันเก่าเด้อค่ะ สามีไปเฮ็ดมาใหม่เพิ่นว่าโต๊ะนั้นมัน ใส่บ่ได้ <laughs> ใหม่พุ ผัวไปสาเฮ็ดโต๊ะมาให้ใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้ลูกชายบ่อยู่เด้อค่ะลูกชายไปเฮ็ดงานกับพ่อเด้อค่ะ เลิกเรียนแล้วก็ไปกับพ่อเด้อค่ะ นัด FC ไว้นะว่าจะเล่นไลฟ์สดมื้อนี้เด้อค่ะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่สาวบ่ได้ไปเล่นไลฟ์สดเด้อค่ะ ด่วนไปเฮ็ดงานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จังใดพี่สาก็จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาทุกมื้อเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องติดตามให้เด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลืมเอาจากเช็ดชูมาอีกแล้ว มาเด้อค่ะ พี่สากินข้าวเป็นกระมังนะคะ กินเก่ง แกงส้มพี่สาก็ใส่ปลาร้าพร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่สาก็บ่ฮู้ว่าบางอื่นเขาใส่บ่เนาะพี่สาใส่เด้อค่ะน้ำปลาร้า ตอนนี้อากาศครึมๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อากาศประเทศที่ประเทศออสเตรเลียครึมๆเด้อค่ะ เว้าหลายเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะ รำคาญเนาะรีบๆกินรีบๆไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า กุ้งสดหวาน พี่สาเพิ่งได้ปลามาเมื่อวานเด้อค่ะ เป็นปลาทะเลนี่ล่ะ บ่ฮู้ว่าเขาเรียกปลาหยังเนาะ แซ่บแล้วค่ะ สิ่งบักฮุงกับสิ่งใหญ่ผดเนาะ เข้าปากไม่ได้ เขาติดหน้าติดหลังใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่ได้เอาดอกทิชชู่มาเนาะ แต่ในมือเซ็ตนี่แหละ กินข้าวบ่สุภาพอย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอามือปาดหน้าปาดหลังอยู่ มันมาเด็กหน่อยอะค่ะ แซ่บ มื้อใดพี่สากินข้าวบ่อิ่มพี่สานอนบ่หลับเด้อค่ะ แกงส้มพี่สาแซ่บหลายเลยค่ะ พุ่นล่ะข้างในปลาด้วยค่ะพี่สาไปดึงออกนะคะพี่สามักกินด้วยค่ะ พี่สามากิน มกขี้ปลาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเขาติดปากติดหน้าติดหลัง แซ่บค่ะ เป็นหนาเซียวจะเองกินหมดเนาะ ซ่าหมักใหญ่เลยค่ะ ก้างไว้แกะหลังเลยค่ะ ก้าง มันแซ่บเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ คลิปนี้ในพี่สาก็จบภารกิจเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้าวหมดชามนะคะ เหลือน้ำแกงน้อยนัก อิ่มหลายเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ก่อนที่จะไปเนาะ อันนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่สาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพื่อให้พี่สามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ก็เอฟซีใหม่ก็ถ่าพี่สาเด้อค่ะ เพราะว่าพี่สาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ เดี๋ยวพี่สาจะเข้าไปเด้อค่ะ เข้าไปทุกช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่สาจะลองใส่รีโมทเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามันจะนั่นบ่ บ๊ายบาย เอา